แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบสอง นะคะตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องนะคะทุกคู่ทุกนาม ที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะในช่องเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะด้วยดีเสมอมาเป็นเวลาสามปีแล้วนะคะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็ขอให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ขอโทษขออภัยนะคะในบางครั้งอาจจะไม่ได้ดั่งใจพี่น้องนะคะแล้วก็การทำนายดวงเป็นแนวทางแค่นั้นค่ะพี่น้องค่ะเนาะเอาอย่างนั้นกันแล้วก็เพื่อเป็นการตอบแทนนะคะป้าหมอเปิดนะคะดูดวงส่วนตัวโปรโมชั่นพิเศษสำหรับพี่น้องในช่องโดยเฉพาะใครที่ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวในราคานะคะ ราคาน้อยๆหนึ่งเก้าเก้านะคะก็ให้พี่น้องนะคะเอ่อทัก ไอ ดี ไลน์ เบลล่ามาเลยนะคะเอาอย่างนั้นกันหมดเขตนะคะเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะโอเคมาดูพี่น้องนะคะในแต่ละวันเกิดเนาะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะไพ่ใบแรกก็จะเป็นเดอะซันใบที่สองนะคะสองไม้เท้าใบที่สามสิบดาบนะคะแล้วก็ไพ่ทักนะคะราชาดาบนั่นเองสำหรับทำนายโดยรวมพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเอ่อมีความรู้สึกว่าถ้าป้าหมอทำนายแค่เคล็ดเนาะเพราะว่าไพ่ทักดีในไพ่ตัวตนก็คือเดอะซันนะคะต่อไปนี้พี่น้องวันอาทิตย์พบทางออกทางสว่างนะสิ่งที่คิดเอาไว้มุ่งหวังเอาไว้นะคะ อ่าจะเกิดผลสำเร็จในทุกเรื่องอ่าตั้งแต่ วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็สำหรับสิบดาบดูว่าจะน่ากลัวนะคะพี่น้องนะก็คือหมายความว่าจบหมดเคราะห์นะคะหมดเรื่องราวร้ายๆนี่ว่าอย่างนั้นแล้วก็กลับมามีพลังนะคะเหมือนเดิมก็คือราชาดาบนั่นเองค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ทำนายแบบนี้ค่ะเนาะเพราะมีไพ่ดีขึ้นมานะคะก็คือเดอะซันนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะส่วนนะคะในเรื่องของกิจการการงานนะคะ ต่อไปนี้ก็ดีขึ้นใครที่ก่อนหน้านี้ลูกค้านะคะเงียบๆนะอ่าต่อไปนี้ก็จะมีลูกค้าเข้ามานะคะอุดหนุนพี่น้องวันอาทิตย์นะในกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะพี่น้องค่ะนะเอาอย่างนั้นกันค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นก็จะมีนะคะ Empress ราชินีมีสามถ้วยนะคะมีหกไม้เท้าแล้วก็ Wheel of Fortune นะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ก็ถือว่าดีนะคะดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าได้ฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องขานะอย่างเช่นเรื่องของการงานเรื่องของลูกค้านะคะฉลองมงคลสมรสเอาว่าอย่างนั้นนะคะสำหรับพี่น้องบางท่านนะบุตรหลานลูกหลานนี่ประสบความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งบริวารคนรักนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะและก็ใครรอข่าวอยู่ในวันพรุ่งนี้ก็จะได้รับข่าวดีแล้วค่ะพี่น้องขานะมีเอ่อเขาเรียกว่าข่าวดีที่ส่งมาให้กับพี่น้องวันวันจันทร์นะคะอ่ายังคงหมายถึงในลักษณะของกิจการการงานก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะอย่างนี้เลยเนาะและก็ไพ่ทักก็ดีต่อไปนี้ไม่นิ่งนะคะพลิกไปในทางที่ดีเหมือนกันสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะด้วยไพ่ Way of Fortune ค่ะดีในทุกๆเรื่องรวมถึงบริวารด้วยนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะโอเคมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นไพ่ใบแรกก็จะเป็นพระสังฆราชนะคะแล้วก็ใบที่สองดาบสมมงกุฎใบที่สามสี่เหรียญใบที่สี่นะไพ่ทักก็คือเก้าไม้เท้าพี่น้องวันอังคารนะคะดาบสมมงกุฎนั้นก็คือหมายความว่ามีปัญหาอุปสรรคก่อนหน้านี้ก็จัดการได้แล้วนะคะแก้ไขได้แล้วนะคะและก็ชนะแล้วส่วนในเรื่องการเงินก็มีความรู้สึกว่าระมัดระวังขึ้นนะได้เงินมาก็ค่อนข้างที่จะขี้เหนียวหวงแหนนะคะจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็นสี่กองสี่ส่วนนะคะและมีโอกาสที่จะลงทุนทำอะไรพี่น้องวันอังคารระมัดระวังล่ะค่ะต่อไปนี้เนี่ยเห็นไหมคะรอท่าทีรอโอกาสรอจังหวะรอเวลาให้ดีกว่านี้หน่อยนะคะแล้วถึงจะลงทุนนั่นเองนะสถานการณ์ยังไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่ ฉะนั้นสี่เหรียญขึ้นนั้นก็เป็นการเตือนว่าคุณขี้เหนียวเอาไว้ณขณะนี้เนี่ยจะดีนั่นเองค่ะพี่น้องวันอังคาร ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันห้าเหรียญนะคะ The World แล้วก็ราอัศวินไม้เท้าแล้วก็ไพ่ทักนะคะ Temperance สำหรับสี่ใบนี้พี่น้องวันพุธกลางวันก็ยังคงหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ฝืดเงินนะคะหมายความว่าเงินเข้ามาไม่พอรายรับรายจ่ายนี่ไม่เกิดการสมดุลกันนะคะรายรับน้อยกว่ารายจ่ายค่ะประมาณนั้นแต่ต่อไปนี้ดีขึ้นนะคะพี่น้องค่ะเนาะนะดีขึ้นไพ่ The World การันตีนะอุดมสมบูรณ์ขึ้นกว่าเดิมและดีกว่าที่ผ่านมาแน่นอนนะคะแล้วก็ยังมีในลักษณะใครที่รองานอยู่ก็จะมีงานเข้ามามีโปรเจกต์งานเข้ามาบางท่านก็อาจจะเดินทางออกนอกพื้นที่หาลูกค้าหาสินค้ามาจำหน่ายสำเร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะนะและบางท่านมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะนี่ ดีกว่าเดิมนะปรับในเรื่องของตำแหน่งงานนะขยับขึ้นนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะแต่ว่ายังคงเตือนในเรื่องของการเงินนะคะหมายความว่าเงินเข้ามาแล้วอาจจะหมุนออกนะคะเป็นอย่างนี้ก็คือเหมือนกับว่ารับมือขวาย้ายมือซ้ายประมาณนี้นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนนะไพ่ใบแรกก็จะเป็น Tower นะคะใบที่สองสิบถ้วยใบที่สามนะคะราชินีถ้วยนะคะใบที่สี่ไพ่ทักนะคะหก เหรียญสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนป้าหมอว่าไม่แน่ใจว่าไปทะเลาะกับใครมาหรือเปล่านี่นะคะสำหรับ Tower เนาะอ่าแต่คิดว่ามันน่าจะจบแล้วนะคะพี่น้องค่ะนะนี่อย่างนี้เป็นการบอกว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องผิดใจกันนะคะอ่ากับบริวารนะบริวารในที่ทำงานบริวารในครอบครัวนี่อย่างนี้นะแต่ว่าต่อไปนี้ก็ดีขึ้นนะคะนี่ควบคุมได้ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ ทั้ง นะคะสิบถ้วยแล้วก็ราชินีถ้วยนะไพ่ก็ชี้มาว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะคะเราก็ต้องใช้ความรักความเมตตานะคะในส่วนของครอบครัวบริวารก็แล้วแต่ละค่ะเนาะพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ควบคุมสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีนะคะส่วนไพ่ทักนะคะหกเหรียญนั้นเนี่ยพี่น้องวันพุธกลางคืนยังคงควบคุมนะคะในเรื่องของการเงินได้อยู่นะคะพี่น้องค่ะได้ยังคงมีเครดิตในเรื่องของการเงินใครใครที่ขอเครดิตเอาไว้นะคะก็จะผ่านนะอนุมัตินะมีคนช่วยเหลือเรื่องของเงินนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะโอเคมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีไพ่ใบแรกก็จะเป็นราชาถ้วยใบที่สองนะคะก็จะเป็นชัดเมนใบที่สามนะคิงเหรียญมาอยู่ที่พี่น้องวันพฤหัสบดีแล้วก็ไพ่ทัก หกดาบนะคะสำหรับทำนายโดยรวมบอกว่าพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยดีขึ้นเนาะในทุกเรื่องนะนอกจากว่าดีขึ้นแล้วนั้นยังมีจิตเมตตาช่วยเหลือเผื่อแผ่ บริวารนะคะอ่าเป็นอย่างดีนะเขาเรียกว่าใจดีนะรู้จักแบ่งปันนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะในส่วนของบริวารก็ดูแลอย่างไม่ ไม่ขาดตกบกพร่องนี่อย่างนี้เลยเนาะบางท่านก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนาทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรม นะบริจาคโลหิตนะบริจาคโลงศพนี่ต่อบุญ นะอย่างนี้ อย่างนี้ดีค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีคิงเหรียญขึ้นยังคงมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินยังมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะยังบริหารจัดการได้ในส่วนของกิจการ มีเงินทุนหมุนเข้ามานะคะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับคิงเหรียญฉะนั้นใครที่กังวลอยู่นะตอนนี้ไม่ต้องกังวลละค่ะดีค่ะไพ่ทักมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ นะ อย่างอย่างเอ่อเบาๆก็ไปหาหมออย่างนี้นะคะไปแก้ปัญหานะแต่หกดาบไม่น่าเป็นห่วงนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีเนาะนะทุกอย่างดีขึ้นไม่สบายก็จะหายแล้วนะคะแต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะแล้วก็ปัญหาต่างๆนั้นก็ค่อยที่จะคลี่คลายนะคะตาม เงื่อนเวลาว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะนะนี่ก็คือพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นเจ็ดถ้วยนะคะสาม ไม้เท้าแล้วก็จักรพรรดินะคะ The Emperor แล้วก็ดีมากเนาะไพ่ทักหนึ่งเหรียญโตๆเข้ามือพี่น้องวันศุกร์ละค่ะฉะนั้นหนึ่งเหรียญโตๆนี่มาอยู่ที่พี่น้องวันศุกร์ละค่ะในวันพรุ่งนี้นะพี่น้องวันศุกร์นั้นเนี่ยนะคะในวันพรุ่งนี้เดินทางใครที่เดินทางติดต่อเจรจาเรื่องอะไรสำเร็จหมดเลยนะคะมีผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นนะคะมีกัลยาเจอกัลยาณมิตรที่ดีมีคนส่งข่าวดีมาให้พี่น้องวันศุกร์นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะและก็ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะนี่คือพี่น้องวันศุกร์และก็ไพ่ทักหนึ่งเหรียญโตๆนะคะมีโชคมีลาภเข้ามือแบบฟุกๆอะไรที่สิ้นหวังไปแล้วนะก่อนหน้านี้ก็จะกลับมามีความหวังใหม่สำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะถือว่าเยี่ยมมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์สามเหรียญนะเด็กถือดาบ แล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่ทักเจ็ดเหรียญ พี่น้องวันเสาร์ก็เช่นเดียวกันนะคะรู้สึกว่าจะบ้าพลังเหมือนเด็กๆคือหาเงินอย่างเดียวนะคะอันโน้นนิดอันนี้หน่อยโน้นนิดอันนี้หน่อยนะคะ คือพี่น้องวันเสาร์นะคะอ่ามีพลังเหมือนเด็กๆนะคะแล้วก็มียอดเงินเข้ามาขายของดีนะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนทั้งเด็กนะทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนี่อย่างนี้เลยนะคะใครที่ขายของเงินลงเงินไลน์ก็จะมีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามานะคะและก็ไพ่ทักนะวางแผนในเรื่องของการหาเงินตอนนี้สมมุติว่าวางแผนแล้วลงมือทำไปบ้างแล้วและยังไม่เห็นยอดเงินก็ไม่ต้องกังวลละค่ะพี่น้องวันเสาร์มีเงินกองอยู่ข้างหน้าแน่แต่ต้องใช้เวลาค่ะพี่น้องค่ะเนาะอย่างเช่นเราปลูกต้นไม้ นะปลูกต้นไม้นะ ปลูกผักผลไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะต้องใช้เวลานะถึงถึงจะเก็บดอกออกผลมานะคะใช้ประโยชน์นั่นเองนะคะพี่น้องวันเสาร์นี้ยกตัวอย่างนะฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์ก็ถือว่าดีค่ะนะดี ดูแล้วนะคะทั้งแปดวันเกิดนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะอย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะเนาะเอ่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เป็นอย่างดีนะคะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะพี่น้องค่ะนะดูเป็นแนวทางนั่นเองค่ะเอาละป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง แปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะและก็ ประสบความสำเร็จ ดังที่คิดในทุกเรื่องค่ะสวัสดีค่ะ